สวัสดีค่ะ เอฟ ซี Creator ทั้งหลายนะคะ วันนี้แม่สายก็จะพาเพื่อนๆมาชม บ้านสวนนะคะ เกษตรพอเพียงของสายนะคะ อันนี้นะเป็นสวน สวนไหม <laughs> ไม่แน่ใจ เป็นหญ้านะคะ เป็นหญ้าแล้วก็ข้าวโพดนะ ข้าวโพดทับทิมสยามนะ เม็ดออกสีแดงๆ แล้วก็เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ อาหารน้องตั๊กแตนของเรานี่ปลูกยาวไปนู่นเลยนะคะ พื้นที่มันก็ ประมาณนี้นะคะ <laughs> พื้นที่ไม่เยอะ ก็ รีบนะ ด้วยความที่รีบเราก็จะขุดหลุมแล้วก็เสียบเลยนะคะ ต้นหญ้าอ่ะพันหญ้าแล้วก็เสียบเลย อ่า อันนี้เป็นกล้วยไข่นะคะ รอลงหลุมเหมือนกันนะคะ อ่า อ่ะ เดี๋ยวมาอีกนิดนึงนะคะ พามาชมตัวนี้เลยนะคะ พระเอกของเรานะคะ คอกตั๊กแตนจ้า ตัวนี้จะเป็นคอกสำหรับ อ่า รุ่น รุ่นไหนดี <laughs> รุ่นเตรียมผสมพันธุ์นะคะ คือตั้งใจไว้ว่าจะเอาตั๊กแตนที่ลอกคราบแล้วสองรอบนะคะ เขาก็จะมีอายุประมาณเกือบเกือบยี่สิบวันนะคะ มาเข้าตรงนี้เนาะ เพราะว่า อ่า ดางที่เอามาลงตรงนี้นะคะ จะเป็นดางขนาดสามมิลนะคะ ซึ่งถ้าเราเอารุ่นแรกที่ฟักออกจากไข่มาลง เขาก็จะสามารถมุดออกได้เนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะเป็นคอกที่ใช้สำหรับการ อ่า เตรียมเพาะไข่นั่นเองนะคะ เป็นคอกที่สำหรับใส่ตัวใหญ่นะคะ คอกตัวนี้นะคะ เล็งๆแล้วยังไม่ได้วัดนะ <laughs> เล็งแล้วนะคะ เล็งเอานะคะ ใช้การเล็งเอา ขนาดน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกเมตร นะ ได้อยู่มั้ง เนาะ หกเมตรนะคะ กว้างก็ประมาณเกือบ เกือบสามเมตรนะคะ อ่า หลังคานะคะ ทีแรกนะคะ ทีแรกว่าจะใช้พลาสติกใส <laughs> ไปไม่ถึงร้านพลาสติกใสนะคะ ไปเจอผ้าใบนะ ผ้าใบ แบบนี้ นะ เราก็ยืมมาก่อนเลยนะคะ เอาผ้าใบแบบนี้มาก่อนสำหรับคอกแรกชุดทดลองนะคะ อ่า เป็นคอกใหญ่คอกแรกนะคะ ที่ลงมือทำ อ่า โครงสร้างซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างเก่านะคะ ที่มันมีอยู่แล้วนะคะ เราก็ประหยัดเวลาประหยัดงบไปอีกนะคะ เพื่อนๆจ๋า อ่ะ พามาชมด้านหลังนะ ก็จะเหลืออีกส่วนหนึ่งนะคะ อีกประมาณ ประมาณสองเมตรกว่าๆ น่าจะสองเมตรครึ่งได้นะคะ ตรงนี้น่าจะได้อีกคอกหนึ่ง เดี๋ยวเราจะทำแค่เนาะมาวาง อ่า เดี๋ยวจะทำแค่มาวางนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศด้านในกันนะคะ ตรงนี้น่าจะกันฝนได้นะคะ แล้วก็แสงแดด แดดเนาะ แสง แสงก็พอมีนะคะ แต่ว่าแดดอาจจะไม่เยอะ เดี๋ยวเราจะใช้ การ อ่า เปิดไฟให้นะคะ เปิดไฟให้แทนนะคะ สำหรับแสงสว่าง อันนี้มาดูบรรยากาศด้านในกันนะคะ อ่ะ นี่ คอก อ่า ดางของเราจะเป็น อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ พลาสติกนะคะ ตาข่ายพลาสติกนะคะ ตัวนี้ไม่ ไม่ใช่เป็นไนลอนนะ แต่ว่าด้านบนทรายจะใช้เป็น อ่า ดางเขียวไนลอนแบบนี้นะคะ กันอีกชั้นหนึ่งนะ ด้านบนนะคะ เพื่อน้องมุดออกนะคะ น้องจะได้มุดออกไม่ได้นะคะ อ่า แล้วการต่อนะคะ รอยต่อยึดอะไรเงี้ย ทรายก็จะเอาไม้ไผ่เนี่ยนาบเข้าไปนะคะ อ่า ส่วนด้านบนก็ <laughs> ใช้แม็กนะคะ แม็กยิง แม็กยิงไม้นั่นแหละ อ่ะ เหน็บเข้าไปเลยจ้ะ เพราะว่าไม่ไหวที่จะเย็บนะคะ <laughs> ไม่ไหวที่จะเย็บจริงๆ โอเคเนาะ แสงก็น่าจะได้อยู่นะ มองออกไปข้างนอกนะคะ ส่วนพื้นนะคะ ส่วนพื้นเราก็เป็นพื้นซีเมนต์นี่แหละ พื้นปูนนะคะ เพราะว่าทรายว่าอากาศ พื้นปูนเนี่ย มันน่าจะเย็นกว่า เย็นกว่าการใช้พลาสติกปูนะคะ ถ้าพลาสติกปูแล้วมันอากาศมันไม่ถ่ายเท มัน ความร้อนนะคะ ความร้อนมันก็จะเยอะกว่านะคะ เยอะกว่าเป็นพื้นปูนเปลือยแบบนี้เนาะ แล้วซึ่ง ถ้ามันชื้นมากๆ มันร้อน มันอบ มันชื้นมากๆเนี่ย ขี้เขามันก็จะเกิดแก๊สนะคะ เกิดแก๊สขึ้นมา แล้วก็อาจจะทำให้ตั๊กแตนของเรา ทยอยตายเรื่อยๆได้เหมือนกันเนาะ โอเค นี่ด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราจะหาที่นะ หาที่ยึดมาห้อยนะคะ ให้น้องได้เกาะได้ปีนได้ป่ายกันนะคะ โอเค วันนี้ก็พามาชมกันพอคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวถ้าเอาน้องเข้ามาแล้วก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่สายด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมากันจนจบนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย